มาละหมุนมาละวุ้ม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  ตุ้ม คนเช็ดรถงงเอออะไรวะ กูรอดได้ไงวะ ส่วนใหญ่จะจะจับจุดตรงนี้นะมันจะมีเกิดเหตุ ส่วนใหญ่ที่เกิดเหตุบ่อยๆบ่อยๆก็ ช่วงฝนตกใหม่ๆ ฝนตกใหม่ๆจะมีพวกถนนลื่นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับฝุ่นละอองครับมัน อยู่ในร่องช่องร่องเลยคันซ้อนเลยนะเนี่ย ที่เบี่ยงมาเนี่ยสองคันเลย ที่เวียงมา เราจะมีภาพที่เก็บไว้อยู่นะ เออเมื่อก่อนที่ยังเป็นถนนเก่าอยู่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ พอมาเป็นถนนคอนกรีต ทีนี้ <coughs> ปัญหาของมันก็น่าจะเซ็ตประมาณสักสองถึงสามเดือนแล้วครับ ผมว่ามันเกี่ยวกับถนนที่รถวิ่งเยอะๆมาแล้วแล้วมันก็ทำให้ถนนนี่ลื่นเพราะว่าการวิ่งถนนมันอาจจะซึกไปแต่ที่กรีดกรีดที่เป็นช่องร่องนะครับผมว่ามันกรีดตื้นพอรถวิ่งเยอะๆมันก็มีฝุ่นละอองเข้าลงไปอุดตันในช่องที่กรีดช่องร่องครับทีนี้พอฝนตกมาเรื่องเรื่องการว่าพอฝนตกหน้ามาขามมันก็ทำให้ถนนลื่นง่าย เกิดปัญหาจากที่ว่ารถวิ่งมาเร็วพอเร็วแล้วก็มาเจอโค้งแตะเบรกด้วยรถจะต้องปัดและหมุน
อืม
ปัญหาเกิดหลายคันครับอยากให้แก้ไขอยู่
มีเยอะไหมที่รถที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ช่วงนี้น่าจะถ้ารวมๆจากชุดนี้ไปถึงตุ้งยูเทิร์นทุ่งลานหมูทองนี่น่าจะมาสิบกว่าคันน่ะช่วงปัญหาที่เกิดขึ้นในระยะแค่แค่แดดครับเวลาแค่ประมาณเดือนนี้นะครับ